เวชนะ เราพยายามดิ้น หนีความทุกข์ตลอดเวลาแล้วมันหนีไม่ได้ เรียนรู้ลงไป พระพุทธเจ้าบอกทุกข์ให้รู้ไม่ใช่ทุกข์ให้ละไม่ได้ทุกข์ให้หนี มีสติอยู่ในร่างกายแล้วจะเห็นทุกข์ในร่างกาย แล้วถ้าเราพัฒนาไปนะเรามีความรู้สึกมีสติ รู้สึกจิตใจตัวเอง เราจะเห็นความทุกข์ในจิตใจ เราจะเห็นในทุกคราวที่ใจมีความอยากเกิดขึ้นความทุกข์จะเกิดขึ้น ทุกคราวที่ใจมีความดิ้นรนปรุงแต่งความทุกข์จะเกิดขึ้นมันจะเห็นนะ อย่างใจเราอยากอะไรขึ้นมานิดเดียวนะจะสมอยากจะไม่สมอยากไม่สำคัญหรอก แค่ใจมีความอยากเกิดขึ้นใจก็มีความทุกข์ละ นะ อย่างเราอยาก เจอสิ่งที่ดีๆนะ แค่อยากเจอสิ่งที่ดีๆนะใจก็ทุกข์ละ อยากจะหนีจากสิ่งที่ไม่ดีใจก็ทุกข์ละนะ เนี่ยค่อยๆสังเกตไป ทันทีที่ใจมีความอยากใจก็มีความทุกข์ พอมีความอยากเกิดขึ้นใจดิ้นรน เมื่อไรใจเกิดความดิ้นรนใจก็มีความทุกข์ เวลาที่เรานั่งสมาธิเราอยากสงบฮะ เราทุกข์หรือเราสุขฮะ ตอนนั่งสมาธิสุขหรือทุกข์ ถ้าสติปัญญาไม่พอก็ว่าสุขนะ เข้าฌานมีความสุข สติปัญญามากพอเราจะรู้เลยฌานทั้งหลายเนี่ยเป็นโลกโลกหนึ่งเป็นภพภพหนึ่ง ยังไม่พ้นจากทุกข์หรอก กระทั่งเข้านิโรธนะนิโรธยกเว้นนะอันนั้นพวกเราเข้าไม่เป็น ทิ้งไปก่อน อย่างเข้าอารูปฌานอะไรอย่างเงี้ยนะ เข้าอารูปได้ก็นึกว่ามีความสุขนะ ถ้าไม่มีสติปัญญาพอก็เห็นว่ามีความสุขถ้ามีสติปัญญาพอนะเห็นนะอรูปฌานก็ยังทุกข์อยู่เป็นโลกโลกหนึ่ง มีความแตกสลายเกิดขึ้นเหมือนกัน เข้ารูปแล้วสุดท้ายจิตก็หลุดออกจากรูปมากลับมาวนเวียนอีกนะ เนี่ยเฝ้ารู้ลงไปนะในจิตเนี่ยเต็มไปด้วยความทุกข์ จิตจะสมอยากหรือจะไม่สมอยากในแค่อยากก็ทุกข์แล้ว จิตปรุงแต่งไม่ว่าจะปรุงดีหรือปรุงชั่ว ปรุงความว่างก็ทุกข์ทั้งสิ้น ปรุงชั่วนะคนส่วนใหญ่คิดว่าปรุงชั่วแล้วจะมีความสุข อย่างไปหลอกสาวนะหลอกสำเร็จนะ แล้วมีความสุขคิดอย่างนี้มันไม่สุขจริงเดี๋ยวมันก็ต้องไปหลอกคนอื่นอีกนะ เพราะความสุขมันไม่อิ่มมันไม่เต็มสักที เพราะงั้นตอบสนองกิเลสเท่าไหร่เท่าไหร่หวังว่าจะมีความสุขมันก็ไม่มีความสุข งั้นความปรุงชั่วเรียกว่าอปุญญาภิสังขาร ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขจริง พยายามปรุงดีนะมีศีลมีสมาธิมีปัญญาทำทานรักษาศีล ทำสมาธิเจริญปัญญา ในขณะที่เราภาวนาไปเรื่อยๆนะเราจะรู้เลย จิตเข้าสมาธิก็เป็นภาระจิตเจริญปัญญาก็เป็นภาระ นี่ถ้าปัญญาเราแก่กล้าพอนะ ถ้าปัญญาไม่แก่กล้าไม่เห็นหรอก แต่ถ้าปัญญาแก่กล้าพอนะจะรู้เลยความปรุงแต่งที่ดีๆเนี่ย ความปรุงแต่งแม้แต่เล็กแต่น้อยนะก็มีแต่ทุกข์ทั้งนั้นเลย นะแต่ว่าโดยภูมิจิตภูมิธรรมของพวกเราเนี่ย พยายามอย่าไปปรุงแต่งชั่วให้ปรุงแต่งดีไว้ก่อนนะเพราะปรุงแต่งดีเนี่ยพัฒนาศีลสมาธิปัญญาขึ้นมาสิ่งเหล่านี้เป็นโลกียะทั้งสิ้นนะศีลสมาธิปัญญาเนี่ย แต่สะสมไปเรื่อยๆจนถึงวันหนึ่งก็จะเข้าถึงศีลสมาธิปัญญาที่เป็นโลกุตระเป็นอีกแบบหนึ่ง นะเกิดขึ้นในขณะจิตเดียวเท่านั้นเองนะ มันจะเปลี่ยนจิตใจของเราถึงรากฐานเลยมันจะดับสนิทในความทุกข์ไม่เกิดอีก